สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมาบอกประโยชน์ของน้ำซาวข้าว เวลาเราซาวข้าว เพื่อนๆส่วนใหญ่จะทิ้งใช่ไหมคะ วันนี้เจ๊ปานมาบอกประโยชน์ ห้า อย่างของน้ำซาวข้าว ซึ่งจริงๆมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกครั้งที่เจ๊ปานซาวข้าวนะคะ น้ำแรกเจ๊ปานจะทิ้งไปก่อน เสร็จแล้วก็จะเปิดน้ำก๊อกที่สองนะคะ ก็ค่อยๆซาวชะล้างสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นผงต่างๆในข้าว แล้วก็สารตกค้าง เราก็จะขยำข้าวให้สะอาดหน่อยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของน้ำแล้วค่ะ ส่วนนี้เราจะไม่ทิ้งค่ะเพื่อนๆ สามารถเก็บน้ำซาวข้าว เอามาทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ หากะละมังหรือภาชนะที่จะรองน้ำซาวข้าว เอาไว้ทำประโยชน์อื่นๆได้หลายอย่างเลยค่ะ ในส่วนของข้าวที่ซาวเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปหุงตามปกตินะคะ ส่วนน้ำซาวข้าว เราจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ที่หนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานจะเอาน้ำซาวข้าวนะคะ มาใช้สำหรับชะล้างความสะอาดของผักผลไม้ ได้ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ พวกสารตกค้างต่างๆที่อยู่ในผักผลไม้นะคะ น้ำซาวข้าวจะเป็นตัวดูดซับทำให้ผักผลไม้สดสะอาดมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่สองนะคะ เจ๊ปานจะเอาน้ำซาวข้าวมาล้างทำความสะอาดภาชนะที่ใช้ในครัว น้ำซาวข้าวมีสารลดความตรึงผิวตามธรรมชาติ เราสามารถล้างจานและภาชนะต่างๆในครัวได้ โดยไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจานเลยค่ะ ช่วยชะล้างคราบน้ำมันที่ติดฝังแน่นที่จานชามหม้อได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ช่วยลดการใช้น้ำยาล้างจาน ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เจ๊ปานใช้น้ำซาวข้าวสำหรับล้างทำความสะอาด ไม่ต้องใส่น้ำยาล้างจานค่ะ เจ๊ปานบอกเลยว่าสะอาดมากๆ แถมไม่ต้องเปลืองน้ำก๊อกในการทำความสะอาดน้ำยาล้างจานออกจากชามด้วยค่ะ ใช้น้ำยาล้างจานสูตรธรรมชาติสุดยอดเลยค่ะ ประโยชน์ที่สามของน้ำซาวข้าว เจ๊ปานก็เอามาลดน้ำต้นไม้ค่ะ รับรองนะคะ ดอกใบแน่นต้นเลยค่ะ เพราะว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์จากแร่ธาตุในข้าวค่ะประโยชน์ที่สี่จากน้ำซาวข้าวนะคะ ใช้น้ำซาวข้าวเอามาแช่มือค่ะ จะทำให้มือนุ่มนะคะ นอกจากมือนุ่มแล้ว เพื่อนๆยังสามารถเอาน้ำซาวข้าวมาล้างหน้า จะลดช่วยความมันแล้วก็ลดสิวให้ด้วยนะคะ แล้วก็เอามาสระผมก็ได้ค่ะ ทำให้ผมเงางามแล้วก็นุ่มสลวย และประโยชน์ที่ห้าประโยชน์สุดท้ายนะคะ น้ำซาวข้าวใช้เป็นแว็กธรรมชาติสำหรับทำความสะอาดพื้นไม้ได้อย่างดีเลยค่ะช่วยเคลือบพื้นไม้ให้เงางาม ป้องกันรอยขูดขีด วิธีการใช้ก็เพียงแค่ฉีดพ่นน้ำซาวข้าวลงไปในพื้นไม้ แล้วใช้ผ้าเช็ดให้ทั่วแบบนี้นะคะ เห็นประโยชน์ของน้ำซาวข้าวแบบนี้แล้ว ครั้งหน้าเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวในคลิปหน้าด้วยนะคะ